ตอนนี้เราก็ถึงเฮลซิงกิอยู่ที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไปจ้าเข้าไปข้างในกัน เรือเราออกตอน 6 โมง 10 นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าไปข้างใน terminal นะคะ เพื่อที่จะเดินไปขึ้นเรือนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นเรือนะคะ แล้วก็นี่คือเรือลำที่เราจะไปสต็อกโฮล์มกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ เรือลำนี้ก็จุคนได้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเรือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ห้องของเราอยู่ชั้น 9 นะคะ เราก็เดินหาห้องก่อนเลยทุกคน
One more.
เดินหาห้องกันเหนื่อยหน่อยนะคะทุกคน เรือก็กว้างนะ เราก็มาเช็คกันนะคะว่าห้องของเราอยู่ตรงโซนไหนนะคะ ช่วงไหนนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วเราก็เดินไปห้องกันเลยค่ะ เราก็เดินมาถึงห้องเรียบร้อย เราเข้าไปดูในห้องกันจ้ะทุกคน เปิดมากันนี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างนะคะ ถ้าห้องที่มีหน้าต่างจะแพงกว่านี้ ไปดูห้องน้ำกันจ้า ห้องน้ำก็มีให้ครบหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินสำรวจรอบๆกันเลยค่ะ เราก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปดูวิวนะคะ ก็ตอนนี้เรือของเราก็ออกจากท่าเรือแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศบนเรือนะคะ วิวข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ เรือเราออก 6 โมง 10 นาทีนะคะ เป็นบรรยากาศท่าเรือของเฮลซิงกินะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านนะคะ มีบาร์นะคะ แต่วันนี้เขาปิดนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ อันนี้เราก็มาเดินเล่นชมวิวกันก่อนค่ะ ฆ่าเวลาเดี๋ยวเราลงไปทานข้าวกันนะคะ หลังจากที่เราเดินกินลมชมวิวดูวิวข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงไปดูข้างล่างกันต่อนะคะ ว่าไปสำรวจข้างล่างแล้วก็ไปดูร้านอาหารนะคะบุฟเฟ่ต์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็เราไปกินอาหารเย็นกันจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน